ฉันได้ข่าวมาว่า แกอยากมาทำงานที่ไร่ของฉันอย่างนั้นนะ
ใช่ ผมกำลังหางานทำอยู่ แต่ผมไม่ได้เสนอตัวที่จะมาทำงานที่นี่ ลูกสาวของคุณเป็นคนเสนอตัวที่จะช่วยผมเอง
มึงพูดอย่างนี้กับคุณหนูได้ไงวะ
ได้ ฉันจะรับแกไว้นะ
นาย
แต่ฉันมีข้อแม้ แกต้องซัดกับไอ้วงก่อน ไอ้วงมันเป็นมือหนึ่งของที่นี่ ถ้าแกคว่ำมันได้แล้วก็ ฉันจะรับแกเข้าทำงาน
จัดให้เลยครับนาย
มันเหรอเว้ยคราวเนี้ย มาพนันกันไหมล่ะบานชื่น ไว้หน้าหล่อของเธอเนี่ย เสร็จไอ้วงแง่
ไม่มีทาง นายอัคนีต้องคว่ำในวงได้แน่ๆ สู้เขานะนายอัคนี อย่ายอมเขานะ
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่